สวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้มาดูตู้ Fender Champion สี่สิบ นะครับ เป็นตู้กีตาร์ สี่สิบ วัตต์นะครับ จากค่าย Fender นะครับ ตัวนี้น่าจะมีคนรีวิวเยอะแล้วพอสมควรนะครับ อันนี้เรามารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในมุมด้านนี้ก็จะเป็นตัว volume นะครับ ถ้าเราไม่มีอันนี้ผมต่อสายเป็น footswitch ไว้นะครับ แต่ footswitch เนี่ยเขาไม่ได้มีแถมมาให้นะครับ อันนี้เป็น footswitch ที่ผมของผมเอง นะครับ ถ้าเราไม่ไม่ไม่มี footswitch นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวกำหนดนะครับในการเปลี่ยนเป็น channel แต่ถ้าเรามี footswitch ก็ต่อ footswitch ได้นะครับ footswitch อะไรก็ได้ครับ เป็นแค่เปลี่ยน channel เฉย แต่ถ้าเป็น footswitch Fender เขาก็มีขายแยกนะ แต่รุ่นนี้เขาไม่ได้มีแถมให้นะครับ อ่ะ ถัดมาเป็นช่องของเรื่องเอฟเฟกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น อ่ะ ช่องนี้เป็นเรื่องเสียงแตก เอฟเฟกเสียงแตกนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก ดีเลย์ คอรัส รีเวิร์บ อะไรก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เสียงโดยคร่าวๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเบานิดนึง ครับ ตอนนี้ผมใช้กีตาร์เป็น humbucker นะครับ ทั้งคู่เลย นะครับเป็นกีตาร์ humbucker ครับ โอเค ครับในเรื่องด้านเสียง clean ถ้าเราต้องการเอฟเฟกต์นะครับ เราสามารถเลือกใส่ได้เลย นะครับ จะใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น reverb นะฮะเห็นไหม reverb ในตัวส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะมีสังเกตที่ไฟจะมีสีแดง แต่ละสีเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ที่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคอรัส อ่าคอรัสแบบสีแดง ตัว tap นี่ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่มทั้งเพิ่ม delay เพิ่มอะไรก็ได้เข้าไป อ่า flanger flanger สีเขียวสังเกตให้ดีนะครับ ในหมวดของ flanger เนี่ยก็ยังมียังมีทั้งสีเขียวและสีส้มคือให้เราเลือกอีก อ่าก็แต่งไป อ่ามาถึงโหมด delay ก็จะมีฮะสีแดง อ่า นี่คือ ก็จะตามไวหน่อยนะครับ ถ้าเราจะปรับเองก็ได้ครับกดที่ตัว tap นะครับ นะฮะ อ่าเราจะกดตั้งที่ tap นี้ก็ได้ หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะเป็นสีเขียวก็จะเป็น delay อีกแบบหนึ่ง อ่านี่ก็ จะตายอีกแบบหนึ่งถัดมาอีกกับสีส้ม อ่าก็จะอีกแบบ คือตรงเนี้ยเราสามารถเลือกและกำหนดได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ในปุ่มนี้ก็เอฟเฟกก็จะแยกเบสกับแหลมมาอยู่แล้วนะครับ ส่วนเสียงแตกอ่ะเรามาดูเสียงแตกกันบ้าง นะครับเมื่อกี้ข้ามไปเสียงแตก เสียงแตกเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ในภาคเสียงแตกไม่ว่าจะเป็นภาค tweed อ่ะก็จะมีเป็นสีแดงสีเขียว นะครับ สีส้มนะครับ นะก็จะมีแต่ละสามตัวนี้ก็จะต่างกันอย่างสีสีแดง ขออนุญาตบอกนิดถึงแล้วกัน ก็จะออกสไตล์อย่างนี้ อ่าแล้วขยับมานิดนึงเป็นสีเขียว สีเขียวก็จะสไตล์นี้นะครับถ้าไปสีส้ม ก็จะแตกเยอะหน่อย อ่าครับเหมือนกันครับอ่าทั้งเอฟเฟกต์ทั้งสี่ตัวเลยก็จะมี tweed มี black มี มี metal อันนี้ black และ panel ก็จะเหมือนกันนะครับมีสี แต่ละเอฟเฟกต์ก็แล้วแต่คนชอบ นะแบบเลือกกันได้ตามสบายนะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับราคาที่หน้าร้านนะครับค่าจัดส่งต่างหากค่าจัดส่งอยู่ที่ ตู้แอมนี่สามร้อยบาทนะครับค่าจัดส่ง อ่ะลองดูนะครับใครสนใจสอบถามได้ที่ โอ ซี มิวสิค เลยนะครับชอบ sound ไหนแบบไหนลองดูครับ อ่ะอันนี้จบภาคของตัวแอมนะครับผม ขอบคุณครับ